น้ำมะนาวลงไปแล้วครับ ขี้มือล้วนๆ ครับท่านผู้ชม <laughs> ขี้มือล้วนๆ เนาะ นี่ อันนี้มันแหล่ๆ นะ ขี้มือเบิ่งคือ
ทะเบียนกันซะอันนี้ ทะเบียนกันซะ.
เดี๋ยวเวียงก็ตาย คือว่าเห็นเอามาหลายถุง <laughs> บ่หลายได้ ลืมกล่องกันนะ เอ้ย โอ้ มาซ่านปลาแดกสดๆ พี่น้องเอ้ย
ปลาแดก
สุกแล้วกว่า ดิบ ดิบอ่ะ โอ้ สุดยอด เอ้ย โอ้ มีสีสันหลาย นาวอีก เป็นแบบปานผ้าฝน
ชิมเบิ่งดิ ชิมน่ะ
เอามาโฮงซะๆ จั่งลบอันฮอยมืออัน แม่ แม่ ลีลาบ่ธรรมดาเด้ โฟกัสที่มืออย่างเดียวครับ มือแรก เดี๋ยวนะ
จ้ำปลาแดก เປັนตาตาย
โอ้ คืออะไร คือมืออาชีพเนี่ย ถ่าย
ปูนใส่
โอ้ สีสันหลายเจอขนาดนั้น
ปูนก็หยวกลงเลยเด้อ
เออ หยวกนำเลย
อุ่นๆ ไปอีก
เอาน้ำอุ่นเนาะ
อุ่นๆ ช่วยหวานๆ ส้มๆ นี่แม่นแนวอยู่ว่ะ ซิม ซิม ซิม
นี่ก็จะตำข้าวปุ้นมาแล้วสิว่า เอ้ย